ครับ อันนี้คือชำระผ่าน Mail Order ของศรีกรุงหรือ K Payment Gateway แบบเต็มจำนวนเท่านั้นนะครับนะครับ ในแถบสีเหลืองท่านจะเห็นแล้วว่ามีค่าธรรมเนียม สามเปอร์เซ็นต์ เบี้ย หนึ่งหมื่น บาทท่านจะมีค่าธรรมเนียมคือ สองร้อยแปดสิบเก้าบาทจุดหกสิบสาม สตางค์นะครับ แบบเดียวกันครับพรบจะ ไม่สามารถเอ่อจะสามารถจ่ายได้นะครับ ท่านจ่ายเงินจริงๆเพียงเท่านี้ครับ เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ บาทจุดศูนย์หก สตางค์ท่านก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับจากเบี้ย หนึ่งหมื่น บาท ค่าคอม สิบเปอร์เซ็นต์ คือ เก้าร้อยสามสิบ บาท และพรบท่านได้ หกสิบ บาท นะครับกรณีชำระแบบ ผ่านผ่านบัตรเครดิต Mail Order ของศรีกรุงนะครับ ท่านจะต้องให้ลูกค้ากรอกนะครับ ตัวเลขที่กรอกในแบบแบบฟอร์มตัดบัตรต้องไม่ต่ำกว่า เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ บาทจุดหก สตางค์ นะครับ กลับมาต่อนะครับ เมื่อท่านต้องการ ชำระผ่าน Mail Order ของบริษัทประกันภัยเต็มจำนวน อันนี้คือการรูดบัตรตรงเข้าบริษัทประกันภัยนะครับ ให้ท่านดูตรงนี้นะครับ Mail Order ของศรีกรุงเออขอโทษครับ Mail Order ของบริษัทประกันคุ้มภัยนะครับ ค่าธรรมเนียมเสียไหมครับ ไม่เสีย เมื่อไม่เสียการที่เรา กรอกแบบฟอร์มตัดบัตรตรงเข้าประกันคุ้มภัยจะดีกว่า เพราะอะไรครับ เพราะเราสามารถรักษาผลประโยชน์ให้กับลูกค้าได้นะครับ เบี้ยประกันภัยเท่าเดิมครับในช่องนี้นะครับ ดูดีครับ หนึ่งหมื่น บาทบวก หกร้อยสี่สิบห้า เห็นไหมครับว่าเบี้ยนำส่งศรีกรุงคือ หกพัน เก้าพันหกร้อยห้าสิบสี่ บาท สี่สิบสาม สตางค์ แบบเดียวกันครับ ในกรณีที่ท่านต้องการให้ลูกค้ากรอก ท่านก็ดูนะครับว่า ท่านก็แจ้งตัวเลขนี้แหละครับ ให้ลูกค้ากรอกแบบฟอร์มตัดบัตร เห็นไหมครับว่าโปรแกรมเดียวจะทำให้ท่านทำงานได้ง่ายมากบนมือถือของท่านเอง บนพื้นสีชมพูนะครับ ผมจะทบทวนอีกครั้งนะครับ ช่องบนคือชำระแบบเต็มจำนวน ผมขยายใหญ่ท่านครั้งให้ท่านชมนะครับ ช่องบนสุดนะครับสำหรับสมาชิกคือชำระแบบเต็มจำนวน ช่องตรงกลางจะเป็นการชำระแบบเต็มจำนวนผ่าน เรียกว่าภาษาเรียกว่า รูดบัตรผ่านศรีกรุงนะครับ ผ่าน Mail Order ของศรีกรุงหรือ K Payment Gateway ส่วนพื้นสีชมพูช่องล่างเป็นการชำระผ่าน Mail Order ของบริษัทประกันภัยแบบเต็มจำนวนนะครับ เราก็มาดูช่องทางซ้ายทางขวามือนะครับ ทางขวามือก็จะเป็นช่องสำหรับลูกค้า นะครับ เห็นไหมครับว่าเขาจะเขียนว่าช่องสำหรับลูกค้าชำระเต็มจำนวน นี่คือชำระแบบเงินสด นะครับ แล้วเลื่อนขึ้นมาครับก็เป็นชำระ ผ่านบัตรเครดิตหรือ Mail Order ของศรีกรุงโบรคเกอร์ ช่องทางหรือช่องทาง K Payment Gateway และช่องล่างสุดก็จะเป็นการชำระผ่าน Mail Order ของบริษัทประกันภัยแบบเต็มจำนวน มือถือเพียงหนึ่งเครื่องสามารถทำงานได้ครับ